สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาบ้านที่บ้านนอกแล้วนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่กันที่ร้านอมรินทร์คาเฟ่นะคะ กับกลุ่มเพื่อนๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มากินข้าวกับพวกพี่ๆกันนะคะ แล้ววันนี้เรากินโค้กผสมโคลาผสมเหล้าเลยไม่รู้เพื่อนกินก็อร่อยมากไม่รู้ว่ามันแม่งแรงสุดเมามากเริ่มมึนแล้ว ด้วยแหละ อันนี้ก็มากับพี่
พี่อีแม็กก็จะเข้ามาขั้นแบบว่าไร้สาระ
ดูนะ ดูหน้าพี่ๆนะคะ อันนี้พี่เดือน
ส่งรูปช็อกโกแลตมากู
เมาแล้วค่ะ
อันนี้กินเบียร์อะไร
จะด่า
เบียร์อะไรเบียร์ดำ
ไม่คิดว่ามันไม่มาด้วยนะ
ชื่ออะไรนะ
อันนี้ อันนี้กินอะไรอะคะ
อันนี้เหรอคะ บักเก็ตเขาเรียกว่าแสงสว่างค่ะ พรุ่งนี้เช้าเราก็สว่างจ้าเลยค่ะ
มีส่วนผสมของอะไรบ้าง
มีส่วนผสมของเอ่อแสงโสมหนึ่งนะคะ แล้วก็โคลา โคลาแล้วก็จะอ่ะน่าจะเป็นโซดาหรือน้ำหรือไม่ก็น้ำเอ่อน้ำมะนาวประมาณเนี้ยค่ะ แต่จริงๆสูตรแล้วก็จะมีชาคูไบต์ด้วยนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะเมาแล้วค่ะ
ต่อไปคนต่อไปเฮียร้าน กินอะไรคะเบียร์อะไรคะวันนี้
เอาให้ให้ให้พี่อ้อยตอบค่ะ
อ่า
โฮการ์เด้นค่ะ ครั้งแรกค่ะ
รสชาติเป็นยังไง
ดูหน้า
ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ มากันแค่นี้ บ๊ายบาย
อร่อย